วนสมุนไพรพรหมปีหลวงมฤคทายวันอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาถึงมวยคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ WBC เอเชียครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทเนตร ศศิประภายิมครับเจ้าของแชมป์ชาวไทยเจอกับแจ็คอามิซ่าจากอินโดนีเซียเรามาทำความรู้จักกับแชมป์ชาวไทยเนตรกันสักเล็กน้อยครับคุณสนนท์ครับ
ครับเนตรเป็นเด็กจากจังหวัดระนองนะครับ ปีนี้ 29 นะครับ ชื่อจริงว่าธเนศจิตกวี ก็เคยชกมวยไทยมาเป็นร้อยๆไฟเลยนะครับ ที่ผ่านมาครับเนตรเคยชิงแชมป์โลก 2 ครั้งนะครับ ที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับ แพ้ให้กับฮวน เลเวโคนะฮวนคาร์ลอสเลเวโคครับ แล้วก็ไปชิงแชมป์ที่เม็กซิโกนะครับ แพ้ให้กับ โรดริเกซนะครับ เป็นการชิงแชมป์รุ่น 108 ปอนด์ของ WBA นะครับ ปัจจุบันก็เป็นรองแชมป์อันดับสูงของทั้ง WBA และ WBC นะครับ
ในวัย 29 ปีนะครับผลงานชก 33 ครั้งครับชนะ 31 เป็นการน็อก 13 ครั้งและแพ้ 2 ครั้งนะครับ มีท่านพลเอกอัครเดช ศศิประภายิมครับให้การสนับสนุนหัวหน้าคณะคุณถากูลผ่องสุภานะครับและก็เทรนเนอร์ต่อศักดิ์ผ่องสุภาวันนี้กระซิบบอกก่อนการถ่ายทอดสดครับบอกว่าวันนี้เนตรจะเน้นเกมบุกให้มากขึ้นนะครับ และต้องขอบคุณนะครับหมอเซ็ง 13 เหรียญนะครับที่ช่วยรักษาบำบัดอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อน ให้กับทางเนตรจนมีอาการดีขึ้นจริงๆแล้วเนตรนั้นพักการชกไปหลายปีเหมือนกันครับคุณสันตชัยฮะ
อืม ครับ
แล้วก็สามารถกลับมาชกได้อีกอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวนะครับทีแรกนึกว่าเลิกไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
ต้องขอบคุณความอัศจรรย์ของหมอเทวดาครับหมอเซ็งด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณสมชายนิติวรรณกุลด้วยนะครับ
ครับ
เจ้าของ 13 เหรียญนะครับ ที่ดูแลฟูมฟักเนตรมาอย่างดีนะครับ เพราะว่าเนตรนั้นซ้อมอยู่ที่ค่าย13 เหรียญนะครับพระราม
ครับ
9
มีปัญหาเรื่องของสายตาด้วยนะครับแต่ว่าก็ได้รับการดูแล รักษาอย่างดีนะครับจนสามารถที่จะกลับคืนสู่สังเวียนได้นะครับแล้วก็มีเป้าหมายครับ ที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่น108 ปอนด์ของสภามวยโลกนะครับ
ครับ เวลานี้ก็มีนักมวยไทยนะครับ คือคมพยัคฆ์เป็นแชมป์อยู่นะครับ
ครับ
ครับ ส่วนคู่ชกเขานะครับแจ็คอามิซ่าอายุ 25 ปีนะครับเกิดวันที่ 4 เมษายนปี 1987 นะครับที่จาการ์ตาสูง 155 เซนติเมตรครับสถิติชนะ 20 แพ้ 22 นะครับเสมอ 2 น็อก 14 ครั้งนะครับ ก็มาต่อยเมืองไทย 10 ครั้งแล้วนะครับสำหรับทางด้านแจ็คอามิซ่า
ครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ก็เมื องไทยเป็นบ้านที่2แล้วนะครับสำหรับแจ็คอามิซ่าต่อยกับปิกมี่ต่อยกับคมพยัคฆ์ทองไทยเล็กแสนเมืองเลยไผ่ผารบขวัญไทยโอ้โหอ่ะ
ครับ นะยอดมงคล
ก็เหนียวแน่นนะครับ
ครับ
ก็คือถึงแม้ว่านักมวยไทยจะชนะเขาได้แต่ว่า
คือจับ
ก็ฮือจับนะครับเพราะว่ารูปร่างทรงมวยอย่างนี้นะครับถือว่าทรหดอดทนนะครับ เรียกว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับเรียกว่าล้มยากครับประเภทนี้ครับ และดีไม่ดีครับวันนี้เนตรอาจจะสะดุดฟอร์มก็ได้นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นการง่ายนะครับที่เนตรจะเอาชนะนักมวยชาวอินโดรายนี้ได้นะครับอยู่ในช่วงปลายยกแรกครับ10 วิครับ เนตรก็ขยับเดินครับอย่างที่เรียนไว้ว่าวันนี้คุณต่อศักดิ์บอกปรับเกมครับให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ รักษาอาการดีขึ้นเป็นลำดับแล้วครับ